โอเค สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้ทุกคนในช่อง One Day นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องขนาดนะครับ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงป้ายยาของ ROV เนาะ ก็คือเราอ่ะมีเหรียญพอที่จะซื้อตัวละครแล้ว ก็ว่าจะซื้อตัวละคร Zill เนี่ยไปเล่นอยู่เหมือนกัน เห็นหลายคนเอามาเล่นอยู่เหมือนกันเนาะ เดี๋ยวมาซื้อตัวละครนี้ไปเลยก็แล้วกัน มา ก็ตัว Zill ก็เป็น assassin เนาะ ส่วนใหญ่เอาไปเล่นฟาร์มกันซะส่วนใหญ่ ก็เดี๋ยวมาลองดูแล้วกัน นี่ก็ไม่เคยเล่นเลยตัวนี้ ไม่เคยเลย ไม่เคยแตะเลย <laughs> เคยเห็นคนอื่นมาเล่นกันเยอะ ก็รู้สึกว่ามันน่าจะเล่นง่ายปะ เห็นมันแบบหายวับหายวับไปไปไปมามา ที่จริงก็ที่จะเล่นตัวเนี้ยเพราะว่าในลอตเตอรี่อ่ะเรามีเรียกว่าอะไรลูกแก้วแดงๆได้แล้วเลยแบบเดี๋ยวใช้อันเนี้ยซื้อเดี๋ยวก็ไปแลกลูกแก้วแดงๆเพื่อได้ skin ของ Zill มา แล้วก็มาลองรีวิวทุกคนดูแล้วกันว่า skin นี้โอเคไหมเนาะ โอเคก็ซื้อมาแล้ว <laughs> โอเคเดี๋ยวไปต่อไปไปแลกลูกแก้วกันเลยละกัน อยู่ในหน้า นี่นี่เอ้ยไม่ใช่ อยู่ตรงลอตเตอรี่ข้างล่าง นี่สีวันนี้ยืนยันเนาะสวยเนาะ skin มันออกน้ำเงินน้ำเงินออกทองทองหน่อย ก็โอเคแหละสำหรับตัวละครตัวนี้ เดี๋ยวลองมารีวิวกันเลยดีกว่าว่าตัวละครตัวนี้เป็นไงบ้างเนาะแต่เห็นหลายคนเล่นแล้วก็อยากเล่น เห็นเขาเล่นเก่ง หรือเราไม่รู้ เราไม่เคยเล่นเลยนะตัวนี้ <laughs> ครั้งแรก ลองมือ ลองมือ โอเค ดูก็สวยนะ ดูข้างหน้าข้างหลัง ตัวละครมันก็ใช้ได้เลย เท่อยู่ เท่อยู่ เท่เนาะ เป็นพายุปะ พายุแบบ อะไรไม่รู้อะ <laughs> ในอวกาศเนาะ เดี๋ยวลองมาเล่นให้ทุกคนดูแล้วกัน อยู่ไหนนะ อยู่ไหนนะ Assassin นะ อยู่นี่ อยู่นี่ โอเค สวมใส่ให้เรียบร้อยเลย เดี๋ยวลองกดเข้ามาดูกันแล้วกันว่า skin ตัวนี้เป็นยังไงบ้างเนาะ โอเค ก็เข้ามาในตัวทดลองนะว่า skin อ๋อ อันนี้คือ skill หนึ่ง โอ้ ก็เท่นะ ไหนๆลองอีกทีสิ skill ชู่ เราก็เวียนกลับมา โอเค อ๋อ นี่ skill สอง อ๋อ skill สองจะหายวับวับ <laughs> เรียกหายวับวับไหมไม่รู้ เฮ้ย skill นี่ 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 โอ้โห อ๋อ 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 โอ้ย เอ้ย เฮ้ย โอ้ชอบ ulti จัง <laughs> ก็สนุกดีนะสำหรับตัวนี้ <laughs> มันแบบเป็นอมตะด้วยนี่ตอนใช้ ulti อ๋อ ตอน warp กลับก็ไม่มีอะไรเนาะ เอฟเฟกต์ธรรมดา ก็น่าจะประมาณนี้เนาะสำหรับตัวละครตัวนี้ เดี๋ยวเข้าไปดูใน gameplay กันดีกว่า โอเค มาดูใน gameplay กันแล้วเนาะ โอ้โห จะไหวไหมเนี่ย เจอคิวเลนด้วย โอ้โห แบทแมนอีก โอ้โห โอ้โห จะฟาร์มไหวหรือเปล่าเนี่ย เพิ่งลองเล่นด้วยอะประเด็นคือไม่ค่อยรู้สักเท่าไหร่เนาะสำหรับตัวนี้ <laughs> มาป้ายยา skin เฉยๆเดี๋ยวลองดู เล่นคล้ายๆคีร่าไหม <laughs> ไม่รู้ คิดว่าน่าจะคล้ายๆกันป่ะเพราะว่า damage ส่วนใหญ่เป็นเท่าที่อ่านมาเป็น damage เวทเนาะ น่าจะเล่นง่ายแหละมั้ง <laughs> เดี๋ยวลองดูนะ เฮ้ยท่าฟันเท่มาก <laughs> มาสักทีสิ <laughs> มาแล้ว โอเค ชุบ ชุบ ชุบโอ้โห ชุบชุบชุบ <laughs> อ๋อ อย่างงี้ skill หนึ่งอาจจะได้2จังหวะเนาะก็คือปาออกไปแล้วก็ ฟุบฟุบ อ๋อ เอาพอ get ละ เหมือนว่าถ้าปา เดี๋ยวนะ skill นี้ปุ๊บ อ๋อ ก็คือถ้า skill หนึ่งไปใช่ป่ะแล้วก็ตีหนึ่งครั้งมันจะ reset skill สองวะเมื่อกี้ถ้าแบบมองไม่ผิดเนาะ โอเค ชุบชุบ นี่ไงมันรี skill สองพอดีเลยถ้าใช้ skill หนึ่ง skill สองมันก็จะรี skill สองพอดีเออน่าจะเข้าง่ายออกง่ายอะเนี่ย เออก็ดีอยู่นะ skin ก็สวย <laughs> ชอบชอบนี่ถ้ามีเอฟเฟกต์ท่า warp ด้วยจะเท่มากเลย <laughs> อุ้ย โอเคโอเคพอได้พอได้ น่าจะพอไปไหว โอเค <laughs> อ๋อ เราก็ยังไม่ได้อัพเอ้ยเราอัพแล้วสิ ulti <laughs> ดีไหมเก็บไวโอไหม ไม่ค่อยมันโอ้ยไวโอมาไวโอมา โอ้ยโห โอ้ยโอ้โห เอาละมือใหม่ <laughs> โอ้เมื่อกี้เหมือนเห็นคิวเลนด้วยปะใช่ปะเห็นแบบฟ้าฟ้า โอ้ตาย โอ้ทำทีมแพ้ปะเราโอ้ยเอ้ยเพื่อนโอเคโอเคโอเค เอาละเอาไปฟาร์มก่อน โอ้เล่นไม่เป็นจริงจัง งานแล้วจะทำเพื่อนแพ้ปะเนี่ย ส่วนใหญ่มันเป็นฟาร์มเนาะส่วนใหญ่มันจะเป็นเล่นสายฟาร์มกันเนาะ โอเคเดี๋ยวฟาร์มไปก่อนเผื่อได้ดีๆสักหน่อย โอเค เขาบอกว่าตัวเนี้ยเขามันเหมือนโดน nerf หรืออะไรปะมันรู้สึกว่าปรับให้มันเล่นง่ายขึ้นแต่เราก็ไม่รู้ง่ายขึ้นปะ จำได้ว่าที่เคยอ่านข้อมูลมาก่อนนั้นเนี่ยแบบยังไม่เคยเล่นเลยเขารู้สึกว่าเขาบอกว่าก่อนอันนี้มันตีเป็นเปอร์เซ็นต์เลือดมั้ง แล้วหลังๆเขาเปลี่ยนเป็นตีเป็นเวทเนาะแล้วก็ เปลี่ยน step ของการเล่นได้ปะปกติมันต้องฟันครบ3ครั้งแต่อันนี้เอาแบบแค่ skill ก็เก็บ stat ได้ง่ายขึ้นนะเนาะ จริงแค่ใช้ skill หนึ่งกับ skill สองโอ้เร็วกว่าเนี่ย skill หนึ่งกับ skill สองก็โอเคนะ skill หนึ่ง skill สองชุบเออเนี่ย reset พอดีเลย โอเคโอเคนี่เราเล่นไม่เป็นเรางงมาก <laughs> ฟาร์มไปก่อนแล้วกัน ทำอะไรไม่ค่อยได้ ก็เท่าที่ดูก็คือพยายามเน้นใช้ skill ให้โดนเนาะสำหรับตัวนี้ เฮ้ย ผมไม่ค่อยกล้าเข้าไฟเลยฮะ เพราะไม่มั่นใจตัวนี้แหละ <laughs> เพิ่งเล่นด้วย ไหนดูซิ มีตัวไหนให้ลองมือไหมครับ <laughs> ไม่มีเลย โอ้แบทแมน ไม่โดน <laughs> โอ้ย มาให้ตอบหน่อย ฟังแบบเงาเงา ว่าเฮ้ยเฮ้ย อย่างงี้ก็ได้เนี่ย โยกได้ โยกได้ ทันไหม ทันไหม ไม่น่าทัน มา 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 แลดเหรอ เฮ้ย โอ้โห ฉลาด โอ้ย จะได้ไหม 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 โอ้ย โดนคิวเลนแน่เลย โอ้ย คิวเลน มาว่าละ คิวเลนปาดไป เฮ้ย เฮ้ย ไหวไหม ไหวไหม โอ้ย เสียดาย เนี่ยว่าแหละ คิวเลน โอ้ย เอาไงดี ออกไหนดีนะ ไม่เคยเล่นนะ แล้วมันก็เกร็งๆกันเนี่ย แต่ดูแล้วตัวละครตัวนี้น่าจะแบบต้นเกมกับกลางเกมค่อนข้างโอเคนะ เพราะว่า skill มันก็ mobility ก็เยอะอยู่ โอเคเลยแหละ แต่ตัวนี้น่าจะลำบากตรงถ้าแบบศัตรู ได้รอยฮีโร่ โอ้ย แม็ก <laughs> โอ้ ก็คือแม็กรอร้านนี่เอง โดนคิวเลนปาดจบ <laughs> โอ้ย คิวเลนนี่ที่เขาโหดเกิน อยากเล่นคิวเลนเป็นบ้างอ่ะ นี่เล่นแบบไม่ค่อยได้เลย แต่ตัวนี้น่าจะเก่ง หมายถึงตัวซิลอะเนาะ น่าจะเก่งต้นเกมถึงกลางเกมน่าจะโอเคเลย โอเคเลย แต่ว่าตัวนี้มันส่วนใหญ่เป็น มันจะเป็นเวทเนาะ มันถ้าโดนพวกออกกันเวทน่าจะเล่นลำบาก โอ้ย โอ้ยล่างจะทันไหมเนี่ย ฟาร์มแล้วกัน <laughs> มา อุ้ย แบทแมนมา แบทแมนมาช่วยกัน อี เฮ้ย ได้ด้วย เฮ้ย เฮ้ย แค่ ulti ก็คือแบบ กินขาด ชอบชอบ เหมือน ulti เมื่อก่อนมันใบ้ด้วยมั้ง เดี๋ยวตอนนี้มันไม่ใบ้แล้วนี่เนาะ โอ้ย โอ้ย ไม่ไหว ไม่ไหว โอ้ คิวเลนอีก กลัวเหลือเกิน โน แต่เท่าที่ดูน่าจะเขียนต้นเกมนะเนี่ย
An ally has been defeated.
โอ้ย มาสิ เข้ามาสิ เข้ามาจะ ulti นะ <laughs> ชอบ ulti จังเลยเป็นอมตะด้วย อุ้ยอุ้ยอุ้ย ไหวไหมเนี่ย โอ้ยอยากใช้ ulti จัง <laughs> ติดใจติดใจตอนโอ้ยคิวเลน นี่นี่ โอ้โหไม่ไหว นี่จะแย่งฟาร์มเราหรอไม่ได้นะไฮยาเตะ ตึงตึง อุ้ยแบทแมน ห้าวห้าวแบทแมนห้าวไม่ทันขาสั้นโอ้ย โอ้ยแบทแมน เฮ้ย โอ้ยน่าจะโดนแบทแมน อุ้ย เกือบเกือบโอ้ โอ้ยเกือบ นี่เราต้องหาตังค์ด้วยตัวป่าต้องหาตังค์สำคัญมาก เฮ้ยเฮ้ยไวโออย่านะอย่าลาอย่าลาไวโอไม่ไม่ อ๋อแต่ก็เท่าที่ดูก็เนาะ ดูสิ เอาไงดี อุ้ยอุ้ยอุ้ยข้างบนโหดมาก3-1 ไปเถอะ กดยอมแพ้เถอะไม่ไหวแล้ว <laughs> ไม่ไหวแล้วกดดันนะพอเล่นนานๆแล้วมันกดดันจังเลย <sighs> มีเรายอมคนเดียวมั้งเนี่ย <laughs> น่ะน่ะน่ะเฮ้ย อันติเฮ้ยเก็บอีกแล้วมาไวโอ เฮ้ยทางวะถือวะเฮ้ยเก็บได้ด้วย แย่เฮ้ยแบทตายว่าแล้วเชียวไปตายตรงแบท โหก็ค่อนข้างเก็บคิวง่ายอยู่นะ เออมันก็โอเคนะแต่ว่าตัวนี้ โอ้โอเคอยู่ยังไม่มีใครออกกันเวทใช่ไหมเออไม่มีใครออกกันเวทโอเคละ หาแล้วแม็ก แม็กไปลาด <laughs> แล้วก็ตายเอง เออดีเนาะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยซานต้าไหวไหม ไม่ไหว สายการบินซานต้า อ่า มาแล้วเพื่อนเรามาแล้ว โอ้ยอาจจะต้องฝึกอีกเยอะเลยถ้าเล่นตัวนี้แต่ก็เล่นง่ายดีอยู่นะ อ่าฮะ ใครที่มองหาตัวที่เป็น assassin เล่นง่ายๆเราก็แนะนำตัวนี้เลย เป็นฟาร์มต้องหาเงินเนาะ เศร้า <laughs> อ่ะ อืม เรารู้สึกว่าตัวนี้ฟาร์มค่อนข้างสนุกเลยอะเพราะว่ามันวับไปวับมาได้ด้วย นี่ขนาดฝึกหัดเล่นเราก็รู้สึกว่าเออสนุกดีเหมือนกันนะ อืม พอ skill หนึ่งเก็บ stat แล้ว skill สองเอ้ยไวโอไม่ไม่ของเรา โอ้ยอยากใช้ ulti เหลือเกินแต่ไม่ถึงค่ะ ฮะ เฮ้ยอี ฟาร์มอยู่เลยอะเล่นไม่ค่อยเก่ง เนี่ย แล้วตัวนี้พยายามเก็บ stat แล้วกันเนาะเท่าที่จับได้ เพิ่งเล่น มาให้ข้าวหน่อยเร็วอยากกินเร็วหิวแล้วอยากกินมาเฮ้ยไม่ใช่ แบทแมนมาสิกลับมากลับมาโอ้ตาย เฮ้ย โอ้ยเกือบ แล้วเกือบแล้วโอ้ยคิวเลนทอ โอ้ยเหนื่อย โอ้ย สนุกดี โอ้ย ซานตาแต่ป้อมไปแล้ว โอ้ยจะชนะได้ไหมเนี่ยดูคิวดิ13คิวต่อ10 19แล้วอ้อ โอ้ เราเป็นป่าเราไม่ค่อยเดินเกมเลยฮะ ขอได้ไหม เนี่ย27แล้ว อีก3อันครบแล้ว stat ไม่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 เฮ้ยเฮ้ยอีกนิดเดียวนิดเดียวเฮ้ยเฮ้ย เก็บได้สบายใจ คิวเลนแกจะแกล้งเพื่อนเราเหรอไม่ให้ไม่ให้แกล้งเอาหายไปละ โอเค เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมทุกคน ทุกคนใจเย็นๆนะทุกคนใจเย็นเราด้วย <laughs> มือใหม่หัดเล่น เฮ้ย เฮ้ยคิดว่ามีเป็ดแล้วเท่เหรอเดี๋ยวเราเจอเรา ไม่ใช่ ไปไหนแล้วกลับมาก่อน เฮ้ย โอ้โอ้ยโอ้ย แม็กนักลาด <laughs> ได้เวลาฮีโร่ โอ้ยแม็กไปแน่แกไหวไหม โอ้โหเรานี่แหละจะไป เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหนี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  โอ้ย แล้วตัวนี้ชอบเอาตัวไปเสี่ยงเนาะ <laughs> จริงตัวนี้ก็พยายามเน้นเก็บ stat เนาะมันจะได้รี skill 2อ่ะไป เล่นไปละ เรามาตีป้อมให้จบๆกันเถอะทุกคน เฮ้ย รีบจบเถอะเรารู้สึกว่าเกมนี้เรา กลัวทำทีมแพ้จัง <laughs> เพิ่งกลับมาเล่นอ่ะ โอ้ยแต่ตัวนี้ ไม่หรอกเลเวลเยอะด้วยมั้งเลยตีป้อมไว้ เอาละซานต้าพร้อมบวกแล้วครับ <laughs> ได้แต่เรายังไม่พร้อม <laughs> ตื่นเต้นเฮ้ยไอโอมานี่ โหไอโอไม่ใจเลยอะ มาแบทแมนมาเก็บได้ปะเฮ้ยเก็บได้แล้ว อุ้ย เก็บได้แบบฟุกๆ <laughs> เล่นไปงงไปเอาครับมันก็แต่มันก็เล่นง่ายเล่นง่ายนี่เพิ่งขนาดเพิ่งเล่นเรารู้สึกว่าเล่นง่ายเลย มาละคิวเลนอะไรเงี้ย คิวเลนเงี้ย เฮ้ยคิวเลนอุ้ย ulti ไม่พร้อมอะลืมดู ulti อ๋อ โอ้แม็กดีแม็กรอร้านหรือเปล่า โอ้ย ตื่นเต้น โอเคเพื่อนเรามาแล้ว โอ้ยเดี๋ยวคราวนี้จะพยายามดวนติให้ดีนะ โอ้ยมันไม่ถนัดอุ้ยไปช่วยได้ไหมน่า อย่าแกล้งเพื่อนเราอย่าแกล้งเพื่อนเราอย่าแกล้งเพื่อนเรา ฮะเราจะช่วยไงเองอาเลน อ่ะ คือเหยื่อไปนู่นแล้ว ไม่เป็นไร เฮ้ยสนุกดีเหมือนกันนะอ่ะแม็กไปลาดใครกะ แม็กนักลาด จะช่วยได้ไหมเนี่ยปรากฏตายเอง โอ้ไม่แน่นะอันติไม่มีแล้วอะ ไหวไหม อ่ะตายคู่โอเคเสมอพอได้โอเคอยู่ โอ้ย มันลุ้นขนาดนี้เนี่ยฮะ โอเคทุกคนเรามาแล้วเราเกิดแล้ว เราเกิดมาแล้วเราเพื่อมาช่วยทุกคนแต่เราขาสั้นเราพยายามวิ่งอยู่ เฮ้ยจริงฟาร์มอีกตัวเดียวจะครบ30แล้วนะเนี่ย โอ้ยนิดเดียวเอง ไม่ นิดเดียวเองนิดเดียวนิดเดียว สบายโอ้ยคิวเลนอีกแล้ว เบื่อคิวเลนจริงๆเลย อันติเราไม่พร้อมอ่ะอุ้ยเห็นไหมโดนคิวเลนปาดแน่เลยนั่นไง ฉันเบื่อแกคิวเลน เกิดใหม่รอบที่ร้าน โอ้ยคือเกิดแป๊บเดียวก็คือไปตายแล้วนะ มา ไวโอมาสิไวโอไวโอไปไหน ไวโอไปไหนอ่ะ ไวโอหาย ไหวไหมเนี่ย โอ้ยแต่ว่าเพิ่งเห็นว่าคิวเสมอกัน30กับ30โอ้ย เล่นไปตื่นเต้นไป เฮ้ยเป็นเอาไปไหนหมดอ่ะเมื่อกี้เหมือนเห็นเยอะแยะเนี่ยมาละ นิดนึงโอเค อ้าวหาย อยู่ดีๆก็หายไลน์ไม่ตอบ เฮ้ย โอ้ยไวโอไวโอเออดีดีนะไวโอไม่ได้ไป แต่จริงเราแค่อีกตัวหนึ่งเองเราเก็บ stat แค่อีกครั้งเดียวเองเราจะได้ครบ30สักที แต่รอบนี้ดีหน่อยไม่ตาย แค่วาร์ปกลับก็โอเคละ เอาหายไปไหนหมดเนี่ย โอเคไปเอา dark กันใช่ไหมเอาคิวไปเอา dark เฮ้ย เราขอเก็บ stat ตักตัวได้ไหม เราได้ครบ30สักทีอย่านะฮายาเตะนั่น ฮายาเตะกลับมานี่ โอ้ยช่างมัน ไออันนี้ของเรา ฮายาเตะ แต่อันนี้ต้องของเราแล้วละให้ครบ30ก่อนโอเค นะ ให้ creep ตีป้อมไป อ่ะ แม็กไปอะ แม็กไม่อะไรกับฟอร์เรนมากปะเนี่ย <laughs> เนี่ยจัดการแต่ฟอร์เรนตัวอื่นไม่เห็นจัดการเลย เฮ้ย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 ไม่ เฮ้ย รอดเฉยทุกคนเรารอด รอดด้วย <laughs> อ้า โอ้ย เล่นไปเหนื่อยไป รีบจบเถอะเราว่า เดี๋ยวไปดัน creep ข้างล่างก่อน เดี๋ยว wave creep ไม่โอเค ฮียะฮียะ ปึ๊บจำปึ๊บ จึ๊บ อ้าวมันไม่รีสงสัยเมื่อกี้ไม่โดน มาแล้วเจอกันหน่อยเด้มาเด้ไปไหนมาเน่มาเน่ โอ้ประทับใจ ulti เหลือเกิน ชอบ ulti เหลือเกิน เราจะรีบดันป้อมกันเถอะทุกคนรีบจบกันเถอะ เกมนี้มันกดดันเราเกินไปการเพิ่งหัดเล่นมันเป็นอะไรที่ กลัวทำทีมแพ้เหลือเกินอุ้ย ulti โอ้โหไม่ทันโอ้ยตายตายไหม เราเนี่ยตายตายแน่เลยตายไหมตายไหมตายไหม เละ <laughs> ตายอีกแล้วตายอีกแล้ว <laughs> โอ้ย จบไหมเพื่อนจบเลยก็ได้นะจบเลย จบเถอะ จบเถอะ จบ เอ้าไม่จบ โอ้ยจบเถอะท่าน ดี โอ้ย เล่นไปลุ้นไปเหลือเกิน เหนื่อย ไม่ชอบอะไรเล่นแล้วมันชอบตรงที่ตื่นเต้นนะแต่มันก็เหนื่อย โอ้ย โอ้ยแต่คิวเลนไม่ไหวจริงคิวเลนคือโหดมากถึงไม่ชอบเวลาเล่นคิวเลนมันโหดจริงเฮ้ย MVP เฉย ขอบคุณนะครับ <laughs> เฮ้ยขอดูหน่อยสิได้ MVP เฉยเลยเล่นแบบครั้งแรกเลยนะเล่นแบบงงๆ โอเคโอเคแสดงว่าตัวนี้ก็ค่อนข้างโอเคนะ โอ้ได้ MVP โอ้แต่ก็ไม่ห่างจากอาเลนก็เล่นดีนะ โหโหเข้าไฟบ่อยเหมือนกันนะเนี่ยเรา <laughs> โอเคก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับที่รับชมคลิปตรงนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิปด้วยนะครับขอบคุณทุกคนมากนะครับมีอะไรพูดคุยกันใต้คอมเมนต์ได้เลยเดี๋ยวถ้ามี skin ไหนที่อยากให้ทำถ้ามีนะเดี๋ยวจะทำเป็น ซีรีส์ชุดป้ายยาทุกคนเลยเล่นเกมเสร็จอย่าลืมนอนกันนะครับทุกคน